สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับกับผมนายสิทธิพรพรหมสอนนะครับ ครูศูนย์การเรียนชุมชนนะครับก็เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาอาชญากรรมบนโลกออนไลน์นะครับก็รหัสวิชานะครับศูนย์ สอง ศูนย์ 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 สาม เจ็ดนะครับก็เป็นรายวิชาที่จัดการเรียนการสอนในภาคเรียนที่หนึ่งประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับก็เนื้อหาในการเรียนการสอนจะเป็นยังไงบ้างนะครับก็ขอเชิญทุกท่านนะครับเข้ารับชมรับฟังเนื้อหาการจัดการเรียนการสอนอ่ะเป็นคลิปวิดีโอนะครับ เรื่องนะครับอาชญากรรมบนโลกออนไลน์ก็ขอเชิญรับชมได้เลยครับ
สวัสดีครับ เคยได้ยินคำว่าอาชญากรรมทางไซเบอร์หรือเปล่า วันนี้เราจะนำทุกท่านไปรู้จักกับภัยดังกล่าวกันครับ อาชญากรรมทางไซเบอร์ หรืออาชญากรรมที่เกิดขึ้นบนเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่ถูกใช้เพื่อวัตถุประสงค์ที่ผิดกฎหมาย เช่น การขโมยข้อมูล การฉ้อโกง การฟอกเงิน และภาพอนาจารของเด็กเป็นต้น อาชญากรไซเบอร์ หรือที่เรียกว่าแฮกเกอร์ มักใช้ระบบคอมพิวเตอร์เพื่อเข้าถึงข้อมูลที่ตนต้องการ เช่น หมายเลขประกันสังคม หมายเลขบัญชีการเงิน รหัสผ่านหมายเลขบัตรเครดิต ข้อมูลของหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน ข้อมูลส่วนบุคคล เป็นต้น พวกเขาสามารถใช้ข้อมูลนี้เพื่อก่ออาชญากรรม เช่น การฉ้อโกง หรือการโจรกรรมเพื่อจุดประสงค์ที่เป็นอันตรายหรือหาประโยชน์ เป้าหมายของอาชญากรรมไซเบอร์ ปัญหาอาชญากรรมทางไซเบอร์ที่พบบ่อยที่สุด คือ หนึ่ง อาชญากรรมทางการเงินออนไลน์ เช่น การค้ายาเสพติดและการฟอกเงิน สอง การก่อการร้ายทางไซเบอร์ องค์กรผู้ก่อการร้ายมีแนวคิดเรื่องการก่อการร้ายทางไซเบอร์ และได้แสดงความชัดเจนว่าพวกเขาจะเปิดการโจมตีครั้งใหญ่หากทำได้ สาม ภาพอนาจารเด็กออนไลน์ ภาพอนาจารของเด็กหมายถึงเด็กที่มีส่วนร่วมในกิจกรรมทางเพศที่โจ่งแจ้ง หรือเหตุการณ์จำลอง หรือการแสดงส่วนทางเพศของเด็กเพื่อจุดประสงค์ทางเพศเป็นหลัก โดยการขายและเผยแพร่สื่อลามก สี่ การล่วงละเมิดทางออนไลน์ การแพร่กระจายของอินเทอร์เน็ตในชีวิตประจำวัน ทำให้การล่วงละเมิดทางออนไลน์เป็นภัยคุกคามที่สำคัญต่อความปลอดภัย และความเป็นอยู่ของผู้คนจำนวนมาก การล่วงละเมิดทางออนไลน์อาจรวมถึงอีเมลคุกคาม การคุกคามความรุนแรงทางกายภาพ หรือการโพสต์ข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต การล่วงละเมิดยังสามารถเกิดขึ้นได้ทางออนไลน์ เมื่อบุคคลใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เช่น โทรศัพท์ หรือคอมพิวเตอร์ เพื่อสื่อสารกับภัยคุกคาม โดยบางครั้งก็ไม่เปิดเผยตัวตน ห้า คอมพิวเตอร์เป็นเป้าหมาย หมายถึงการกระทำที่ผิดกฎหมาย ซึ่งเป้าหมายหลักคือคอมพิวเตอร์หรือเครือข่ายคอมพิวเตอร์ของหน่วยงานต่างๆ ทำได้โดยการปล่อยไวรัสคอมพิวเตอร์ให้แพร่กระจายไปยังคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นๆในเครือข่าย เช่น เครือข่ายเซิร์ฟเวอร์และระบบคอมพิวเตอร์ของกลุ่มเป้าหมาย หก คอมพิวเตอร์เป็นเครื่องมือ คอมพิวเตอร์บางเครื่องเป็นเครื่องมือในการโจมตีทางไซเบอร์ ได้แก่ การโจรกรรมข้อมูลส่วนตัว การหลอกลวงแบบฟิชชิ่งและสแปม ในประเทศไทยมีพรบว่าด้วยการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์มาดำเนินการกับกลุ่มของอาชญากรรมไซเบอร์ดังนี้ หนึ่ง พรบการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ สร้างขึ้นมาเพื่อคุ้มครองระบบโครงสร้างต่างๆให้มั่นคง ปลอดภัย ระบบไม่ล่ม สอง พรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งจะช่วยปกป้องให้ประชาชนสามารถใช้สิทธิในการอนุญาตหรือไม่อนุญาตให้ผู้อื่นนำข้อมูลส่วนตัวที่อยู่ในโลกออนไลน์ไปใช้ประโยชน์ วิธีป้องกันอาชญากรรมไซเบอร์ หนึ่ง คอยระวังอยู่เสมอเมื่อใช้อีเมล อย่าคลิกลิงก์ในเนื้อความอีเมล เว้นแต่ว่าคุณจะรู้จักผู้ที่ส่งอีเมลนั้นมา บรรดาแฮกเกอร์พยายามหลอกล่อให้คนคลิกลิงก์ปลอมที่ดูสมจริง เช่น แฮกเกอร์อาจจะส่งอีเมลมาโดยทำให้ดูเหมือนว่าอีเมลนั้นมาจากร้านค้าโปรดของคุณ เมื่อได้อีเมลลักษณะนี้คุณไม่ควรคลิกเข้าไปในลิงก์นั้น แต่ให้เข้าไปดูข้อมูลที่หน้าโฮมเพจของร้านค้านั้นโดยตรง โดยเปิดเบราว์เซอร์หรือแท็บใหม่ ไม่ควรเปิดไฟล์แนบในอีเมลใดที่ส่งมาจากคนที่คุณไม่รู้จัก ไม่ควรตั้งให้มีการดาวน์โหลดไฟล์แนบอัตโนมัติในอีเมล สอง ตั้งรหัสผ่านที่ซับซ้อนและมีลักษณะเฉพาะ เช่น ใช้โปรแกรมจัดการรหัสผ่าน ตั้งรหัสผ่านโดยให้มีตัวอักษรพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็ก ตัวเลขและสัญลักษณ์รวมอยู่ด้วย ไม่ควรใช้รหัสผ่านเดิมสำหรับการเข้าใช้เว็บไซต์มากกว่าหนึ่งเว็บไซต์ สาม ปกป้องข้อมูลส่วนบุคคล อย่าให้รหัสผ่านทางอีเมล หรือทางโทรศัพท์เป็นอันขาด ถ้าคุณได้รับอีเมลที่มีลิงก์เพื่อลงชื่อเข้าใช้ อย่าคลิกลิงก์ในอีเมลนั้น แต่ให้เข้าเว็บไซต์เองจากเบราว์เซอร์ และลงชื่อเข้าใช้จากหน้าเว็บไซต์นั้น สี่ ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยอยู่เสมอ อัปเดตซอฟต์แวร์ให้เป็นปัจจุบันเสมอทั้งในคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์ และแท็บเล็ต ใช้การยืนยันตัวแบบสองชั้น วิธีนี้เป็นการลงชื่อเข้าใช้ที่ต้องการมากกว่าการใส่รหัสผ่านและชื่อผู้เข้าใช้ แต่จะต้องใส่ข้อมูลที่มีคุณคนเดียวเท่านั้นที่รู้ ห้า คอยสังเกตความผิดปกติอยู่เสมอ หากบัญชีธนาคารหรือบัตรเครดิตคุณมีบริการส่งข้อความหรืออีเมลแจ้งเตือน ก็ให้คุณเปิดใช้บริการนั้น เพราะถ้าหากบัญชีของคุณถูกคนอื่นสวมรอยใช้ อย่างน้อยคุณก็จะได้รับการแจ้งเตือนทันที จากที่กล่าวมาทั้งหมดจะเห็นได้ว่าอาชญากรรมไซเบอร์เป็นภัยที่อยู่ใกล้ตัวเราทุกคนเลยนะครับ ดังนั้นเราควรรู้จักและสามารถป้องกันอันตรายจากภัยดังกล่าวได้ อย่างรู้เท่าทันในการใช้งานบนโลกดิจิทัลในปัจจุบันครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเนื้อหาใน รายวิชาอาชญากรรมบนโลกออนไลน์นะครับ ก็ เราสามารถนำไปใช้เป็นการป้องกันนะครับหาการหาความรู้เพิ่มเติมนะครับในการดำเนินชีวิตประจำวันนะครับเพื่อป้องกันอาชญากรรมบนโลกออนไลน์ซึ่งในยุคปัจจุบันนี้นะครับมี กลโกงนะครับหรือว่าอาชญากรรมมากมาย ที่เราพบเจอในปัจจุบันเช่นนะครับแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ ก็หวังว่าการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาวันนี้นะครับจะเป็นความรู้มากมายนะครับแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าขอบคุณครับ